ใต้แสงดาวพุธที่ส่องประกายเจิดจ้าในช่วงเดือนนี้ ราศีมังกรที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคม ถึง 19 มกราคม ได้รับพลังงานอันทรงพลัง ซึ่งช่วยจุดประกายความสำเร็จในทุกด้าน โดยเฉพาะการงานที่กำลังอยู่ในช่วงรุ่งเรือง ความรักที่เบ่งบานอย่างมีชีวิตชีวา ดาวพุธซึ่งเป็นดาวแห่งการสื่อสารและปัญญากำลังเสริมให้ชาวมังกร มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการทำงาน และส่งเสริมความสัมพันธ์ที่มั่นคงในชีวิตส่วนตัว หากคุณรู้สึกเหมือนกำลังติดอยู่กับความท้าทาย หรืออยากปลดล็อกโชคลาภที่กำลังรอคอยอยู่ เดือนนี้เป็นจังหวะเวลาที่สำคัญมากที่จะเปิดใจ รับพลังบวกจากจักรวาล พร้อมกับพิธีกรรมโบราณที่จะช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณภายใน 21 วัน ราศีมังกรมีบุคลิกภาพเน้นที่ความมุ่งมั่น มีความรับผิดชอบสูง และทำงานหนักไม่ยอมแพ้ คุณเป็นคนตั้งใจจริงและมีวินัย แต่บางครั้งอาจรู้สึกว่าชีวิตถูกจำกัดด้วยความเครียดหรือความกดดัน ดาวพุธในตำแหน่งส่งเสริมความสามารถในการวางแผนและสื่อสารทำให้คุณสามารถเจรจาธุรกิจ หรือแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ ความสัมพันธ์ส่วนตัวในเดือนนี้จะมีทิศทางที่ดีขึ้น คนโสดมีโอกาสพบคู่ที่เข้าใจและสนับสนุน ในขณะที่คนมีคู่จะรู้สึกถึงความผูกพันที่ลึกซึ้ง และได้รับการสนับสนุนจากคนรัก การเงินถือว่ามีความเสถียรและมีโอกาสรับรายได้เพิ่มขึ้น แต่ต้องระมัดระวังอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือหวังพึ่งโชคชะตามากเกินไป อิทธิพลของดาวพุธในช่วงนี้ช่วยเสริมความคิดที่สร้างสรรค์ และการตัดสินใจอย่างเฉียบคมทำให้เหมาะกับการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ หรือทำธุรกิจที่ต้องใช้ความคิดวิเคราะห์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านเทคโนโลยี การสื่อสารและการศึกษา อย่างไรก็ตาม กรรมเก่าบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบ หรือข้อผูกมัดในอดีตอาจท้าทายคุณในช่วงนี้ ภาระหน้าที่ที่อาจถูกละเลยมาก่อน จะกลับมาเรียกร้องการแก้ไข ดังนั้นการตั้งใจปรับปรุงตัวเอง และทำใจให้สงบจึงเป็นสิ่งจำเป็น โอกาสที่ได้เจอจังหวะเปลี่ยนชีวิตได้อย่างถาวรคือช่วงนี้ ดาวพฤหัสยังช่วยเสริมโชคลาภและการขยายตัวในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน เป็นเวลาที่ดีจะเริ่มต้นพิธีกรรมที่เหมาะสม เพื่อเรียกลาภยศและความเจริญรุ่งเรืองสำหรับการเสริมความรุ่งโรจน์และเรียกโชคลาภขอแนะนำพิธีเรียกลาภยามเย็น ซึ่งเป็นพิธีกรรมโบราณตามหลักโหราศาสตร์ไทย ที่เหมาะสมกับชาวราศีมังกรในเดือนนี้ เพราะการทำในยามเย็นจะส่งเสริมพลังความอุดมสมบูรณ์ และความสงบสู่จิตใจ เตรียมอุปกรณ์ดังนี้ ธูป9ดอก เทียนสีม่วง3เล่ม ดอกดาวเรือง9ดอก น้ำสะอาด1แก้ว และเหรียญบาท9เหรียญ วันเสาร์เป็นวันที่เหมาะสมที่สุด เพราะเป็นวันของดาวเสาร์ที่เป็นดาวประจำตัวของราศีมังกร ควรเริ่มพิธีประมาณเวลา 17นาฬิกา30 นาทีซึ่งเป็นช่วงแสงรำไรของพระอาทิตย์กำลังตก ขั้นตอนพิธีเริ่มด้วยการจัดโต๊ะหมู่บูชาให้สะอาดเรียบร้อย วางเทียนสีม่วงไว้ตรงกลาง จุดธูปทั้ง 9 ดอก วางดอกดาวเรืองเป็นวงล้อมรอบเทียน และวางเหรียญบาท 9 เหรียญเรียงหน้าเทียน น้ำหนึ่งแก้วลงบนจานรองที่อยู่ตรงกลางโต๊ะ เพื่อเป็นการรับพลังจากธรรมชาติ จากนั้นนั่งคุกเข่าประนมมือไหว้บูชาด้วยความศรัทธา พร้อมกล่าวบทสวดตามนี้ โอม สีสี พุทธมนัสสะ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง จะปัดเป่า ทำลาย สิ่งอับมงคล นำพาโชคลาภและความสำเร็จมาให้ ข้าพเจ้าขออัญเชิญพลังแห่งจักรวาล โปรดอำนวยพรให้ชีวิตรุ่งโรจน์ เศรษฐกิจมั่งคั่ง และความสุขอิ่มเอมยิ่งขึ้น จากนั้นจุดเทียนทั้งสามเล่มและธูป9ดอก ค่อยๆ สวดมนต์คาถาเรียกลาภดังนี้ นะโมพุทธายะ พระคาถาเงินล้าน ทรงฤทธิเดช ขอให้ลาภมาเทมาเหมือนสายน้ำ ให้เงินทองหลั่งไหลมั่งคั่งร่ำรวยทุกเวลา สวดมนต์อย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 9 นาที หลังเสร็จแล้วให้นำเหรียญทั้ง 9 เหรียญไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือกระเป๋าถือที่ใช้ประจำ อย่าเปิดออกมาใช้ทันที ให้เชื่อในพลังแห่งพิธี และรักษาความศรัทธาอย่างแน่วแน่ พร้อมกันนี้ควรใส่เสื้อผ้าสีเทาหรือน้ำตาล เพื่อเสริมพลังของดิน ซึ่งเป็นธาตุประจำราศีมังกร ทำพิธีสม่ำเสมอทุกวันเสาร์เป็นเวลา 3 สัปดาห์ ตั้งแต่สัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์ที่ 21 เพื่อเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน ในช่วง 21 วันนี้ คุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างชัดเจน ทั้งการงานที่ได้รับโอกาสใหม่ การเงินที่เพิ่มพูน และความสัมพันธ์ที่มั่นคงขึ้น พลังงานบวกจะทำให้คุณมีความกล้าในการตัดสินใจ และพัฒนาตนเองไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ควรปฏิบัติด้วยใจที่บริสุทธิ์ และระมัดระวังไม่ให้ความโลภหรือความสองจิตสองใจครอบงำ เพื่อให้ความรุ่งโรจน์ที่ได้รับเป็นไปอย่างยั่งยืนและสมดุล ท้ายที่สุด ชาวราศีมังกรควรหมั่นสวดมนต์หรือเจริญภาวนา ไหว้พระเสาร์ในวันเสาร์และเข้าวัดทำบุญถวายสังฆทาน เพื่อเสริมบุญบารมี ชีวิตจะมีกรอบป้องกันทั้งด้านโชคลาภความรักและสุขภาพ ขอให้ดวงดาวนำทางให้คุณเดินบนเส้นทางแห่งความสำเร็จ และความสุขสมปรารถนาในทุกๆด้าน ท่องไว้เสมอว่า ความภาคเพียรและความศรัทธา คือกุญแจสำคัญในการปลดล็อกโชคชะตา และขอให้โชคดีเปี่ยมล้นในทุกวันของเดือนนี้ ขอให้โชคดีเปี่ยมล้นในทุกวันของเดือนนี้